น้องที่สอบกพหรือว่าท้องถิ่นรอบนี้ถ้าจับหลักเรื่องนี้ไม่ได้ น้องเก็บแต้มข้อนี้ไม่ได้แน่นอน ใครที่ยังทำไม่ได้และกำลังจะสอบเร็วๆนี้เดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้ใน สามสิบ วิครับคราวนี้เราเจอเรื่องนี้นะครับคราวนี้น้องคนไหนเคยอ่านนะหรือว่าลองสังเกตโจทย์ก็ได้นะครับเรื่องนี้อยู่ในขาที่เราเรียกว่าพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองครับน้อง เรื่องนี้เอาจริงๆออกค่อนข้างเยอะเนอะแต่คราวนี้มันยังมีประเด็นหนึ่งครับน้องที่เรียกว่าออกกันอยู่บ่อยๆ เรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับคู่กรณีครับอ่าใครที่ยังไม่แม่นเรื่องนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่บัสสรุปให้ครับ ลองอ่านโจทย์ข้อนี้ก็ได้ เขาบอกว่าข้อใดเนี่ยไม่ใช่คู่กรณีที่เป็นผู้สามารถกระทำในการกระบวนการพิจารณาทางปกครองได้ คราวนี้พี่บัสต้องบอกน้องแบบนี้ก่อน ปกติแล้วคู่กรณีคือใครครับน้อง เออ ปกติคู่กรณีก็อย่างเช่นเป็นพวกผู้ยื่นคำขอใช่ปะหรืออาจจะเป็นคนคัดค้านก็ได้นะครับ หรืออาจจะโดนบังคับอะไรบางอย่างนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีอยู่ว่าเอ้ยเคสของคู่กรณีเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเบื้องต้น ซึ่งมันมีทั้งหมดอยู่ สี่ ข้อ เดี๋ยวพี่บัสจะบอกเทคนิคการจำให้ สี่ ข้อตรงนี้น้องจะต้องให้แม่น ใครที่ยังไม่แม่นตามพี่บัสมาครับ คราวนี้